สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชาโคครับ วันนี้นะครับ จะมีคนมารับผมไปอยู่ด้วยครับ ผมเศร้ามากครับเพื่อนๆนี่ ให้มามีมาแพทผมเนี่ยเห็นไหมให้มามีมาลูบหัวผมอยู่ครับ ผมเศร้ามากวันนี้ครับ มามีให้มีคนมาอ่ารับไปเลี้ยงแทนแล้วครับ เพราะว่ามามียุ่งมากไม่มีเวลาดูต้องใช้เวลาดูเยอะมากๆค่ะ ผมชาโคกับมิโอนี่ น้องมิโอไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยครับ
สวัสดีค่ะจูเลียค่ะ
เอา เอาน้องจูเลียมาจากไหนอ่ะ ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เอาไปโรงเรียนทำไมมาพูดได้อ่ะ
<laughs>
อ๋อเพราะว่ามามีอ่าไม่อยาก อ่าคุยในคลิปไปก่อนใช่ไหมต้องรอให้น้องจูเลียมาจากโรงเรียนแล้วค่อยคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มีคนมารับไปเนาะ
อืม
น่าสงสารจังเลยคิดถึงนะเนี่ย
เศร้าจังเลยคิดถึงมากกระต่ายน้อย
อืม จูเลียต้องจูเลียเศร้ามากใช่ไหมมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาจากโรงเรียนนี่แบบเศร้าเลยเนาะไม่น้องกระต่ายไม่อยู่แล้วใช่ไหมมาจากโรงเรียนเนาะ
ใช่ ไม่มีแล้วกระต่าย
โอ้ยมามีอยู่คนเดียวเลยวันนี้ที่เขามารับน้องไปอ่ะโอ้
ใช่ ไม่มีกระต่าย
ย มามีน้ำตาไหลเลยอ่ะเพราะว่า
น่ารักจังเลย
จูเลียกับมามีอยู่กับน้องชาโค อ่าได้เท่าไหร่นะสองปีกว่าเนาะ
สองปีกว่าค่ะ
แล้วน้องมีโอประมาณปีครึ่งเนาะ
ค่ะ
เนี่ยอยู่ด้วยกันมาก็ผูกพันเนาะ
อืม
โอ้ยไปแล้ววันนี้ไปอยู่กับอ่าคนอื่นแล้ววันนี้คนที่มารับเขาก็มีน้องกระต่ายตัวหนึ่งเป็นมินิล็อบค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่น้องชาโคพันธุ์อะไรนะ
Rex ค่ะ
เร็กซ์อ่าแล้วก็น้องอ่ามิโอล่ะ
ก็มินิล็อบค่ะ
มินิล็อบเหมือนกันแต่ไม่ใช่มินิตัวเล็กนะมินิตัวใหญ่ <laughs> เอ้ยดูดิคะเหมือนเขารู้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ
ไม่ใช่ ใช่เหมือนเขารู้มันเศร้ามาก
เออเหมือนเขารู้ว่าต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
นี่ก็บอกเขาเนาะ
อืม ใช่
ว่าอ่าต้องไปอยู่กับคนอื่นนะครับจะได้มีเพื่อนอีกตัวหนึ่งเล่นด้วยกันเนาะเนี่ยสงสารมากดูดูสิคะเนี่ยก้มหัวมาให้หมามีลูบหัวดูสิคะนั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ น่ารักจังเลย
แต่น้องมีโอนี่ไม่สนใจเลยอ่ะน้องมีโอนะ
น้องเมียวกินเฮ <laughs> กินยา
กินหญ้าแห้งอย่างเดียวเลยดูดูดูพี่ชาโคสิพี่ชาโคแบบว่าโอ้ย
จะโคแบบน่ารักอะ
แบบรู้เรื่องมากอะค่ะทุกคน
อืม
เขารู้เรื่องมากเป็นกระต่ายที่แบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะคุ้นเนาะแบบอ่า เขาเรียกอะไรอะ friendly
Intelligent
เออ friendly เนาะแล้วก็ intelligent เนาะ
อืม
น่ารักเป็นกระต่ายที่แบบว่าน่ารักมากๆอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ น่ารักจะตายเลย
ชอบให้กอดนะคะชอบให้ลูบเนี่ยถ้าเกิดเราเราเอามือลงไปอย่างนี้ถ้าเราไม่ลูบนะเขาจะเอาเอาคางเอาคางเขานะมาเกี่ยมือ
ค่ะเอาเอาคางมาเกี่ยวมือจะได้
มาเกี่ยมือเอาไปให้ลูบหัวอืมเขาชอบลูบมากลูบได้ทั้งวันนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูสิคะ
ลูก ลูกหัวสบายมากค่ะ
วันนี้เหมือนเขารู้วันนี้ยิ่งแบบ เป็นวันที่แปลกมากๆเหมือนเขารู้ว่าเออต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หัวไม้ลูบทั้งวันวันเนี้ย แต่น้องมีโยนี่ไม่สนใจเลยเนาะ
น้องโยกิน
เออกินอย่างเดียวไม่สนใจเลยดูดูดูนั่น
แล้วก็วิ่ง แล้วก็ฟลอป
น้องมิโอนี่เป็นกระต่าย mini lop แต่ไม่เป็นไม่เป็น friendly เนาะไม่ friendly แต่น้องอ่า
อืม แค่แค่แค่ friendly ให้กระต่าย
เออ
ไม่ friendly กับคน
ใช่อ่าพี่ชาโคเนี่ยอ่า friendly กับคนมาก
ค่ะ
น่าเลี้ยงมากเนาะพันธุ์นี้เนาะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงกระต่ายนะคะต้องหากระต่ายพันธุ์นี้มาเลี้ยงนะคะเป็นมิตรกับคนเยอะมาก
ค่ะ รู้ว่า Holland Lop Holland Lop friendly มาก
เออ Holland Lop ก็ friendly มากด้วยค่ะนี่ค่ะบ้านละบ้านใหม่นะคะบ้านหลังเนี้ยซื้อมาได้น่าจะประมาณเดือนครึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้ถ่ายให้เพื่อนๆดู เป็นบ้านสองชั้นแต่น้องกระต่ายสองตัวชอบมาอยู่ข้างบนนี้เพราะว่ามันมืดนะเวลาปิดประตูอย่างนี้แล้วมามีเปิดไว้เนี่ยเห็นไหมประตูเนี่ย
ค่ะมันมืดแล้วก็มันสบาย
ให้เพื่อนๆดูข้างล่างมีบันไดปีนขึ้นไปเห็นไหมคะเหมือนบ้านนะคะ
ค่ะ อืม
แบบ เสียดายซื้อมาใหม่ก็ไม่อยากให้เขาไปนะคนที่มารับน้องชาโคไปเลี้ยงน่ะเพราะว่าเราเราให้ฟรีเนาะเราไม่ให้ฟรีอ่าอ่ากรงอันนี้เนาะกรงอันนี้เราจะไม่ให้ฟรีค่ะเพื่อนๆเราไว้ขายมือสองเนาะแต่เราเอากรงอันเก่าที่น้องชาโคเคยอยู่อ่ะให้เขาไปใส่ให้เขาไประหว่างทางเนาะ
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเขามีกรงอันใหญ่ที่บ้านเขานะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆชอบมาอยู่ข้างบนนี่มีสองชั้นนะเหมือนบ้านเนาะ
ค่ะมันเหมือนบ้านคนเลย
เออเหมือนบ้านคนบ้านน้องกระต่ายเนี่ย น้องน้องมิโยอ่ะชอบขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ค่ะทั้งวันเลยค่ะพอปิดประตูแล้วมันจะมืด จะมีหน้าต่างให้เขานะคะลมจะได้เข้าไปนะคะ
ค่ะชอบมากนะค่ะ
หน้าต่างเนาะเขาเรียกตรงนี้ เนี่ยโอ้ยหันหันก้นให้แล้ว พี่ชาโคหันก้นให้แล้ว
<laughs> พี่ชายเขามาไม่อยากโดน
ดูดูดู เออ ไม่สนใจแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่สนใจ
เนี่ย คิดถึงนะคะทุกคนเลี้ยงมาตั้งสองปีกว่าเนาะ
อืม
คิดถึงมากค่ะเพื่อนๆโอ้ย ตอนเขามาเอานะคะหมามีน้ำตาไหลเลยอะ
ค่ะ
แบบ ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาไปแต่ก็ต้องจำเป็นเนาะดูดูดูหน้าดิครับ หน้าผมเศร้ามากครับดูสิครับพี่จูเลียดูผมสิ ตาเศร้าหน้าเศร้าเนาะเหมือนเขารู้อะต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยดู ดู เราคิดไปเองแต่มันก็จริงเนาะเรารู้สึกได้เนาะเราเลี้ยงมาเนาะเนี่ยเห็นไหม เหมือนเราคิดไปเองเหมือนอ่าอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ใช่นะ
ค่ะ
พอเราเลี้ยงมาเราความรู้สึกมัน
ใช่ค่ะ
เราไม่เรามีความรู้สึกเนาะ นี่เห็นไหมเขาเศร้ามากทั้งวันเลยวันนี้ผิดปกติมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ค่ะ
ให้แต่ลูบหัวแล้วก็เอามือเลียเลียเลียมือเราก็บอกว่าถ้ากระต่ายเลียมือกระต่ายรักเนาะ กระต่ายรักใช่ไหมคะกระต่ายเลียมือ
ค่ะ
ไหนพี่จูเลีย พี่จูเลียไม่เห็นอ่าน้องชาโคไปเลยวันนี้
อืม
มีแต่หมามีอย่างเดียวเลยมีคนมารับไปเนี่ยโอ้ยน่าสงสาร นุ่มมากขนเขานุ่มนะเวลาอุ้มอ่ะ เลี้ยงแล้วก็ผูกพันนะคะเพื่อนๆจริงๆค่ะ คือเห็นเขาคุยกับเขาทุกวันเนาะ ผูกพันมากๆเลยค่ะจริงๆเลยค่ะแบบ มีความสุขนะคะมาชมความน่ารักเป็นครั้งสุดท้ายของผมกับน้องมิโอครับ น้องมิโอเลียหัวให้พี่ชาโคครับ สงสารจังครับผม ผมน่าสงสารจังครับ ผมจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วครับดูที่เนี่ย น่าสงสารจริงๆเลย ผมเศร้าเลยครับ ผมเศร้าเลยครับ
โอ้ยน้องมิวมากินแครอทค่ะ แครอทอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากครับโปรตีนเยอะมากครับ
อืมก่อนจะไปนะ
ปากให้ให้ปากเหลืองมากครับ
ให้ปากสีส้มไหมครับไม่ใช่เหลือง
ให้ปากส้มมั่ง
แครอทสีอะไรครับ
สีส้มครับ
สีส้มไม่ใช่สีเหลืองเออ ดูสิคะนั่นน่ะก่อนจะไปนั่นน่ะ
น้ำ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 
นำนำใหญ่เลยโอ้ ย น่ารักเนาะ
อืม
พี่
กินมั่ง
ชาคาวัน
กินด้วยค่ะ
พี่ชา
โคกินมั่ง
เนาะ
ปากสีส้ม
มั่งค่ะ
มองไม่เห็นแต่
ปากสีส้มแต่
มองไม่เห็นใช่ไหม
หน้าดำ
ครับ
ผมหน้าดำปะ
ปากดำใช่ไหมครับ
อร่อยมากครับอร่อยมากขอ
สีส้มครับ
ครับ
แต่
ขอบสีส้ม
น้องมิโออ่ะ
เอ่อปาก
สีส้มมองเห็น
พ่อน้องมิโอ
ค่ะ
ขาวเนาะ
เออพี่
ชาโคหน้าดำ
มองไม่เห็นเลย สีอะไรก็มองไม่
ไม่เห็นเลยกินอะไร
อะไรก็มองไม่เห็นนะ
เห็นไหมนั่น
กิน
กิน
ใหญ่เลย อ้าวขึ้นกินแครอทเสร็จขึ้นมาข้างบนต่อเลยเห็นไหมครับนี่
เลียมั่ง <laughs> ขึ้นมาเลียมั่ง
น้องมิโอนี่ชอบเลียหัวให้พี่ชาโคเนาะ
ค่ะ
ขยันเลียมากแต่พี่ชาโคนี่ไม่เคยเลียทำความสะอาดให้น้องเลยขี้เกียจมากเนอะตัวใหญ่เปล่าๆเลยนะพี่ชาโคเนี่ยเนาะ เห็นแล้วน่ารักเนาะ
เด็กแฝดชนะ
ไม่อยากให้เอาไปให้คนอื่นเลี้ยงแต่ก็จำเป็นเนาะดูที่นั่นน่ะ
น่ารัก
เลี้ยงแล้วก็รักเขาอะค่ะทุกคนนี่ค่ะ น่ารักที่สุด
ค่ะ
แต่ไม่ friendly นะคะน้องมิโอเนี่ยไม่ให้จับไม่ให้ถูกไม่ให้อุ้มเลยนะ
<laughs> แค่ friendly กับกระต่ายเลย
อืมดูหางไหมดูหางหน่อยสิ
<laughs> สีดำก็ต้นโบค่ะ
เออก็ต้นบอเป็นก้อนสำลีเหรอฮะ
ค่ะ
น่ารักเนาะดู
ก้นสำลีสีดำ
ดูดูนอนนอนตัวใหญ่มากดูผมสิครับ น้องเลียหัวใหญ่เลยพี่ชาโคดูสบายสบายดู นอนไม่กระดุกกระดิกเลยอะ น่าสงสารค่ะเนาะ
ค่ะ
เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีวิดีโอให้ได้ถ่ายแล้วเนาะ
อือฮึ
วิดีโอนี้ของน้องชาโคกับน้องมิโอนี่เป็นวิดีโอสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ก็ไปอยู่กับคนอื่นแล้วบ่ายนี้มีคนมารับไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เขามารับตอนบ่ายสองโมงวันวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ่ายสองโมงค่ะเพื่อนๆเนี่ยเศร้าเลย เพราะว่าใกล้จะถึงคริสต์มาสใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ต้องแบบ เรายุ่งเนาะเผื่อเราได้ไปนู่นไปนี่เราก็เอาไปฝากเขาเลี้ยงนะค่าจ้างแพงมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจำได้ไหมคะที่ปีที่แล้วที่เราไปฝากอะเนาะเราไปไหนนะเทสมาเนีย
จำได้ ทัสเมเนีย
ค่าจ้างเท่าไหร่นะอาทิตย์หนึ่งเราจ้างเขาแพงเนาะห้าร้อยดอลลาร์หรือเปล่าห้าร้อยดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ
ค่ะ
แพงมากค่ะทุกคนนี่ค่ะดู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 สองตัวด้วยเลยเนาะแพงก็เลยไม่ไหวค่ะทุกคน แล้วเลี้ยงเขานี่ต้องใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะมากนะคะ
อืม
ตื่นเช้ามาเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยอะค่ะต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้เขาเนาะเขามีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้องเปลี่ยนห้องน้ำให้เขาต้องให้อาหารต้องทำความสะอาดกรงเขาทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆใช้เวลาอยู่กับเขานี่น่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเลยหนึ่งวันน่ะอืม
ค่ะ
ใครเป็นคนทำนะทำความสะอาดเนี่ย
จูเลีย
มามี <laughs> จูเลียน้องจูเลียไปโรงเรียนทุกวันเนี่ยเห็นไหมดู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 น้องมิโอตาสีแดงเลยอะ
ตาสีแดงเจ๊
อืมดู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  อยากมาโชว์อยากมาโชว์อยากมาโชว์ในกล้องดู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  น่ารักจริงๆเลยอะเนาะ
น่ารัก
อยากให้เพื่อนๆได้ชมนี่ค่ะเห็นไหมเนี่ยเขามารับแล้วหมามี่ก็เลยเปลี่ยนกรงเอาใส่ในกรงนี้ค่ะในกรงอันเก่าของพี่ชาโคน่ะ
สำลี ค่ะ หูผึ่งเลย
ใช่เพราะว่าไม่อยากให้เขากรงใหม่เข้าไปกรงใหม่เราเพิ่งซื้อเนาะนี่ค่ะเขาตื่นเต้นเขาตกใจนะคะทุกคนนี่
อืม <laughs>
นี่ค่ะ เขาตกใจมากน้องชาโคนี่แบบว่าอึ้งเลยอ่ะพอหมามีจับใส่ในไอ้กรงเก่าวันนี้นะที่เขาจะมาเอาไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเขานั่งสิเขาแบบสับสนเศร้ามากค่ะทุกคนนี่ดู
ค่ะ
ดูนั่งเศร้ามาก แบบตกใจเลยอ่ะแล้วน้องมิโอนะพอหมามีเอาจับลงไปอยู่ในนั้นนะร้องเลยอ่ะ
ร้องแบบ
ร้องแบบว่าอุ้ยทำไมเอามาไว้ในนี้กระต่ายเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ถ้าแบบว่าให้เขาไปอยู่ที่แปลกๆนี่เขาจะแบบสับสนเขาแบบอยากรู้มากอะค่ะ
ค่ะ
อืมดูเช็คทุกที่เช็คทุกอย่างเนี่ยในรูนั้นอีกห้องเล็กๆนั้นนะก็เป็นห้องน้ำเขานะคะทุกคน อ่าใช้อะไรนะรองในในในถาดใน
Cat litter ค่ะ
ฮะ
มันอ่ามันสำหรับแมวมันแบบ
สำหรับแมวอืม นั่นแหละสำรองในห้องน้ำให้เขาเนาะเวลาเขาอ่า อ่าอึหรือว่าฉี่อะเนาะ
อืม
จะได้สะอาดกระต่ายนี่อึเป็นระเบียบมากค่ะทุกคนไม่ให้เห็นเลยเวลาเขาฉี่อะเขาจะไปแอบฉี่ในห้องน้ำในรูของเขานะคะ ในห้องมืดๆนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
ดูดูดูพี่ชาโคเศร้าดูพี่ชาพี่ชาโคเศร้ามากดูน่าสงสารจังเลย
ค่ะ
ทำยังไงได้เนาะเนี่ย
อือฮึ
ดูดูดูน้องมิวเข้าไปในนั้นแล้วเขาจะกำลังจะมาเอาแล้วค่ะ คนไม่ได้รู้จักกันหรอกค่ะเพื่อนๆอ่า พอดีว่าเอาลงในลงออนไลน์นะคะ ลงแบบให้ฟรีเลยอะค่ะ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลยอะแบบว่าเขาเรียกอะไรให้ Good Home เหรอคะ Good Home ให้มารับไปเลี้ยงแบบว่าเออดูแลดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูเราเลือกด้วยนะคะ ทุกคนที่เขาเยอะมากเข้ามานะคะ แบบโทรมาอ่าส่งอีเมลมาคุยอะไรอย่างนี้เราก็เลือกเนาะเลือกคนที่มารับเขาไปอยู่ด้วยค่ะ เราต้องเลือกว่าเขาดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับนะคะทุกคนนี่ค่ะ ระหว่างรอแม่ใหม่มารับไปเลี้ยงต่อดูสภาพสิคะน่าสงสารจังเลย คิดถึงอยู่นะคะ แต่ทำยังไงได้คะทุกคนนี่ ต้องมีที่อยู่ใหม่แล้วเพราะเราดูแลไม่ไหวแล้วค่ะนี่ค่ะ เวลาไปไหนนะคะ ทุกคนลำบากมากทำความสะอาดกันใหญ่เลยสองตัว ดูดิ น่ารักจริงๆ เวลาทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆดูสิคะไม่ให้รักไม่ให้หลงได้ยังไงคะดูเขาสิคะโอ้ยทำยังไงได้เนาะจริงๆเลยอ่ะน่ารักจริงๆกระต่ายนะคะเพื่อนๆทำความสะอาดคล้ายๆแมวเลยอะค่ะ ยิ่งกว่าแมวอีกนะคะ เรื่องความสะอาดนะตัวเขานะไม่เหม็นเลยค่ะเพื่อนๆหอมมากๆค่ะ ตัวเขานะคะชอบดมเขาไม่แน่ใจว่าที่บ้านใหม่เขาน่ะจะมีกรงใหญ่กว่านี้นะคะนี่ค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ ให้อันเก่าไปค่ะนี่ค่ะ น่าสงสารดู <laughs> ทำความสะอาดกันใหญ่ระหว่างรอแม่ใหม่มารับนะคะ ขอกอดเป็นครั้งสุดท้ายครับน่าสงสารครับเพื่อนๆเหงาเลยหงอยเหงาเลยครับหงอยเหงาเลยครับน่าสงสารจังเลยต้องไปแล้ว ผมต้องไปแล้วครับคิดถึงชาโคเย่ๆเลยพี่จูเลียก็คิดถึงพี่จูเลียไม่อยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้คลิปผมเป็นครั้งสุดท้ายครับที่เพื่อนๆได้เจอผมครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.